วันนี้เป็นการประชุมอะไรนะครับก็ประชุมคณะกรรมการแล้วก็มีบริษัทของคนไทยผลิตรถทั้งคันเป็นอลูมิเนียมด้วยจะมานำเสนอเพื่อให้เป็นนวัตกรรมแล้วก็เราก็อยาก,ยากจะส่งเสริมว่านี่เป็นสินค้าของคนไทยนท่านผู้ชมรถอลูมิเนียมคันเดียวในประเทศไทยตอนนี้กำลังผลิตอยู่ที่เน,นะครับทผลิตที่สุพรรณบุรีครับอำเภอ,อ,อบางปะมาผมผมวิพรพลครับเตชะผาสุขสันติเป็นซีอีโอของ บริษัทสกุลซีอินโนเวชั่นครับในกลุ่มโชคนำาชยครับออกแบบเองผลิตเองผลิตชิ้นส่วนแล้วก็ประกอบมีลายประกอบที่สุพรรณบุรีครับะจะมีทั้งรุ่นดีเซลแล้วก็มีรุ่นที่เป็นไฟฟ้ากี่แรงมา้าอันนี้1้0แรงม้าครับนี่ถือว่าเป็นสินค้าคนไทยเรา<ช>เลยนะยไม่มีบริษัทไหนในประเทศไทยที่ที่ใช้ชื่อคนไทยแล้วรถที่ห่อของไทยนี่เป็นเจ้าแรกครับเราไม่ได้มองแค่ตัวรถปลอดภัยแข็งแรงเรายังมีกล้องอัจฉริยะช่วยจับคนขับ ถ้าง,ง่วงถ้าหาวเนี่ยกล้องมันจะบอกว่าคุณง่วงนะแล้วมันจะบอกแล้วมันทึกว่าหาวไปกี่ครั้งเดือนนี้เพื่อจะให้ปรับปรุงพฤติกรรมกันกับขี่ครับอ,อันนี้20่สิบที่นั่ง,งโอ้พอดีเลยอันนี้มินิบัสเลยเป็นมินิบัสครับเออนี่ท่านผู้ชมฝีมือคนไทยเนี่ยีน่นแข็งแรงผมไปดูที่โรงงานมาแล้วรถไทยชื่อดีสกุลซีแต่ที่พันเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นอลูมิเนียมทั้งคันสินค้าของไทยโรงงานของไทย ผลิตเพื่อคนไทยและเดยมคันเงินทองไม่รูื่อไหลอยู่ที่เมืองไทย